Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 นะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อน ผ่านทางคลิปนี้ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญสาธุบุญและรับพรพระกันครับ มาครับ มาร่วมรับพรพระกันครับนะฮะเชิญครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโล ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะล
สาธุคัรับ
ง
และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขนะฮะเป็นพลังบวกยามเช้าให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ มารับพรพระกันต่อครับ เชิญครับ
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุครับครับ
เผลอแป๊บเดียววันศุกร์แล้วนะครับนะฮะพรุ่งนี้เจอกันบริเวณไซม้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พายูจิโอไปใส่บาตรด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ